วันนี้เราอยู่ในรถ New SUZUKI SWIFT ครับ กับชุด Alpine Hi-Res Full Set ครับ กับหน้าจอ Alpine ในรุ่น ไอ เอ็น อี เอ็ก แปดศูนย์เก้า ครับ หน้าจอ Android ระบบเสียง Hi-Res ครับ แรม แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ มาพร้อมกับ Prime ดี เอส พี ของ Alpine ในรุ่น พี อี อาร์ หนึ่งร้อย แปด ครับ เป็น Prime แปด Channel แบบ Hi-Res ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ Fiber Optic ครับ และชุดลำโพงของ Alpine ในรุ่น DM Series คู่หน้าและคู่หลังครับ พร้อมกับ SUBBOX Alpine เอส แปดร้อย ครับซัดเพชรรังเบ็ดนุ่มลึกสุดใจครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว โอเคครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับชุด Alpine Hi-Res Full Set ในรถ New SUZUKI SWIFT คันนี้ครับ หน้าจอของ Alpine Spec RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก ครับ มาพร้อมเฟรมหน้ากากเข้ารูปสวยงามเลยครับ จอก็รองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น YouTube Netflix ที วีออนไลน์หรือ Google Maps ได้เลยครับ ลื่นเร็วแรงติดปลายสัมผัสครับ และยังมีระบบ Picture in Picture ด้วยครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวกันครับ ซ้ายดูหนังขวาแผนที่ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ตัวนี้ครับเป็นจอแบบ High Res ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบ fiber optic ไปยัง processor ของ Alpine ครับ ในรุ่น พี เอ็กซ์ อี อาร์ หนึ่งร้อย แปด ครับ เป็นว่า processor แปด Channel ครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะตำแหน่งคนขับครับ ในส่วนของ Subwoofer ของ Alpine ครับ ก็จะติดตั้งใต้เบาะคนนั่งด้านซ้ายครับ และชุดลำโพงของ Alpine DM Series ทั้งหน้าและหลังครับ ติดตั้งช่องเดิมที่ประตูครับ พร้อมทำการ damp ด้วย DAMP Mercury Gold ครับ งานเรียบเนียนเลยครับ แล้วคันนี้ครับเราก็ปรับจูนเสียงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ พลังเสียงจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามไปฟังกันเลยครับ สักครู่เดียว
I should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, nineteen ninety-nine heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it. I ain't worried about it. I don't know what you've been told, but time is running out, so spend it like it's gold. I'm living like I'm nine zeros, got no regrets even when I'm broke. Yeah, I'm at my best when I got something I wanted to steal. Way too busy for them problems and problems to feel. Yeah, yeah, no stressing, just obsessing with sealing the deal. I take it in and let it go, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, nineteen ninety-nine heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below.
Punch left, punch left. Go! Follow me! Roll, let 'em up, go!
โอ้โห พลังเสียงสุดยอดเลยครับ งานติดตั้งก็สุดเนียบครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงสุดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับที่ Mirage Auto ทุกสาขาครับ ตามหมายเลขลิงก์ด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผมนะครับที่รับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ